ในฐานะที่เป็นคน ที่นับถือศาสนาพุทธคนหนึ่งเป็นชาวพุทธคนหนึ่งเคยบวชเคยเรียนเคยอะไรมามาก หลายๆคนก็มักจะถามผมว่า สอนลูก ให้เป็นชาวพุทธที่ดีไหม ผมได้สอนลูก สอนศาสนาพุทธให้ลูกไหม ผมบอกว่าผมไม่ได้สอน ผมมักจะบอกว่าผมไม่ได้สอน เหตุผลที่ไม่สอนก็เพราะว่า ผมเห็นว่าการนับถือศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล เป็นเรื่องส่วนตัวที่แต่ละคนจะต้องเลือกเอง เหมือนกับการกินอาหารเนี่ย เราจะไปบังคับให้เด็กกินเหมือนกัน ตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้เด็กต้องเลือกกินสิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่เขาต้องการจริงๆ ศาสนาก็คล้ายๆกัน เพราะแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่าง ความแตกต่างของคนก็คือ มีความคิดต่างกันมีความฝันต่างกันมีบุคลิกลักษณะต่างกัน มี อะไรต่างๆหลายอย่างต่างกัน ฉะนั้นแต่ละคนจึง อาจจะเหมาะกับความเชื่อหนึ่งอาจจะไม่เหมาะกับความเชื่อหนึ่ง เหมือนกับยา รักษาโรค ไม่มียาชนิดใด ที่รักษาได้ทุกโรคบนโลกใบนี้ ศาสนาก็คล้ายๆกัน ไม่มีศาสนาใดที่เหมาะกับคนทุกคนบนโลกใบนี้ เพราะ คำว่าศาสนาเนี่ย มันก็คือยาชนิดหนึ่ง ที่จะรักษาโรคทางใจของผู้คน เป้าหมายของศาสนาทุกศาสนาเหมือนกัน ก็คือการ รักษาโรคทางใจของผู้คน นั่นคือเป้าหมายหลักของศาสนา ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นเข้าใจธรรมชาติเพื่อที่เราจะอยู่อย่างสงบสุข ร่วมกันได้อย่างไร นั่นคือเป้าหมายหลักของทุกศาสนา ในโลกใบนี้ ฉะนั้น มันจึง ไม่มีอะไรที่ น่ากังวลว่า ลูกจะเลือกศาสนาอะไร ผมไม่ใช่คนที่ เรียนรู้มาก ไม่ใช่นักการศึกษาทางการศาสนา แต่ว่าจาก ประสบการณ์และความ เชื่อของผมเนี่ยเห็นว่า ทุกศาสนาเหมือนกันถ้าเราเอามาปฏิบัติ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปฏิบัติเนี่ยเอามาใช้จริงเนี่ย เราจะเห็นเหมือนกัน ดังนั้นสำหรับผมแล้วจึงไม่มีศาสนาใด ดีที่สุดในโลก ศาสนา อาจจะดีที่สุดสำหรับคนบางคนแต่จะไม่ดีที่สุดสำหรับคนทุกคน เมื่อเราเอามาใช้ เราก็จะเห็นมัน เหมือนกันเข้าใจมันเหมือนกัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้มันอ่านและฟัง เราจะเห็นมันต่างกัน คนส่วนมาก ในปัจจุบันเนี่ย มักจะไม่ค่อยเอาศาสนามาใช้ แต่ชอบเรียน ชอบอ่านชอบฟังแต่ไม่เอามาใช้ ก็เลยทำให้คนเห็นศาสนาแตกต่างกัน และ การอ่านและการฟังหรือการเรียนโดยวิธีปกติเนี่ย โดยไม่เอามาใช้เนี่ย ทำให้คนเห็นแตกต่างกันจึงทำให้เกิดนิกายต่างๆขึ้นมา เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราเอาคำสอนของศาสนามาใช้ในชีวิตจริง มาแก้ปัญหาในชีวิต เราก็จะเห็นตรงกัน ไม่ได้เห็นแตกต่าง จะไม่เกิดคำว่านิกายต่างๆขึ้นมา ยกตัวอย่างเหมือนกับผมมีผลไม้ลูกหนึ่ง ผมบอกว่าผลไม้นี้หวานมาก ถ้าผม พูดให้คนฟัง ทุกคนก็จะคิดต่างกันว่ามันหวาน ยังไง บางคนอาจจะคิดว่าหวานเหมือนมะม่วงหวานเหมือนมะขามหวานเหมือน น้ำตาลหวานเหมือนน้ำผึ้ง ต่างคนต่างก็คิดไป แต่เมื่อไรก็ตามที่ผมตัดผลไม้นั้นแล้วก็ให้ทุกคนชิม ทุกคนก็จะรู้ว่า โอ้มันหวานอย่างนี้นี่เอง ไม่เหมือนมะม่วงไม่เหมือนน้ำตาลไม่เหมือนน้ำผึ้ง แต่อธิบายไม่ได้ แต่ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าหวานยังไง เนี่ยการ ใช้ศาสนามันจะมีลักษณะอย่างนี้ ทีนี้พอคน ไม่ได้ชิมแค่ฟังว่ามันหวาน ก็เอาไปสอนต่อ ตามความคิดของตัวเองคนที่เชื่อว่า คนที่คิดว่าหวานเหมือนมะม่วงก็เอาไปสอนคนอื่นต่อว่าผลไม้นี้หวานเหมือนมะม่วง ก็เลยเกิดเป็นนิกายมะม่วงขึ้นมาแต่อีกคนหนึ่งไม่เห็นด้วยคนอีกคนหนึ่งเห็นว่ามันหวานเหมือนน้ำผึ้งเขาก็ไปสอนแนวใหม่ว่าเป็น รสชาติผลไม้นี้รสชาติเหมือนน้ำผึ้ง ก็ไปสอนอีกก็กลายเป็นนิกายน้ำผึ้งขึ้นมา นี่คือ ที่มาของนิกายต่างๆในศาสนาทุกๆศาสนา มันเกิดจากการที่คนไม่นำเอาคำสอนมาใช้แต่เรียน มันก็เลยเป็นแค่ปรัชญา แต่ถ้าเอามาใช้มันจะเป็นชีวิตจริง เป็นการแก้ปัญหา ดังนั้น ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ย จึงมีนิกายต่างๆเต็มไปหมดเลย และในขณะเดียวกันคนจำนวนไม่น้อยก็เริ่มใช้ศาสนาเนี่ย เป็นเครื่องมือ ในการรักษาอำนาจในการแสวงหาอำนาจในการแย่งชิงสิ่งต่างๆ เลยทำให้เกิด สงครามเกิดความวุ่นวายเกิดความ แตกแยกขึ้นทั่วโลก อันนี้คือการใช้ศาสนานอกวัตถุประสงค์ศาสนา แต่เนื่องจากว่าคนไม่ได้ใช้ก็เลยไม่มีวัดไม่เข้าใจ พอไม่เข้าใจก็คิดไปเองก็เลยเกิดเป็นกระบวนการขึ้นมาในการสร้างนิกายสร้าง ความเชื่อ ขึ้นมาเพื่อที่จะสู้กัน ทำให้เกิดความทุกข์ยิ่งขึ้นฉะนั้นศาสนา ถ้าเราใช้ไม่ถูก มันก็มีโทษเกิดสงครามเกิดความวุ่นวายสับสนต่างๆขึ้นมา แต่ถ้าใช้ถูกศาสนาก็จะมาแก้ปัญหาให้เรา ดังนั้น ผมจึง เห็นว่าศาสนาไม่ควรจะเป็นนโยบาย ของประเทศที่จะต้องให้ใครทุกคนในประเทศนี้นับถือศาสนานี้เท่านั้น หรือเป็นไม่ควรจะเป็นสิ่งที่พ่อแม่ ต้องบังคับให้ลูกว่าจะต้องเรียนรู้อันนี้ต้องนับถืออันนี้เท่านั้นนะ มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น เพราะมันคือเครื่องมือศาสนาเป็นแค่เครื่องมือในการแก้ปัญหาทางใจ และก็เป็นเครื่องมือทำให้เราเข้าใจตัวเองเข้าใจธรรมชาติ ได้ดีขึ้นเพื่อเราจะได้ใช้ชีวิตอย่าง ง่ายถูกต้องมากขึ้นเท่านั้นเอง ฉะนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คนพยายามจะทำให้ ศาสนากลายเป็นนโยบายหลัก นั่นหมายความว่าคนเหล่านั้นกำลังใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือ เพื่อ รักษาอำนาจเพื่อแสวงหาผลประโยชน์อย่างอื่น ที่นอกไปจากเป้าหมายที่แท้จริงของศาสนานั้นๆทุกศาสนา ไม่ได้ต่างกันเลย ถ้าใช้ แต่ถ้า เรียนมันจะต่างกัน ที่ผ่านมาเราจะพบว่า ศาสนา ถูกบังคับให้คนนับถือทั้งทางตรงและทางอ้อมเป็นจำนวนมาก และก็ทำให้เกิด ปัญหาตามมาจนปัจจุบัน เกิดความ วุ่นวายสับสนเกิดสงครามเกิดอะไรต่างๆขึ้นมามากมายจนปัจจุบัน และ ในขณะเดียวกัน การที่เราสร้างวัฒนธรรมในการนับถือศาสนาโดยการเรียนการอ่านและการฟังเนี่ย เป็นหลัก โดยไม่ นำเอามาใช้ในชีวิตจริงเนี่ย เลยทำให้ คนจำนวนมาก รู้สึก ปฏิเสธศาสนามากขึ้น เพราะว่าศาสนาทุกศาสนาอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงความถูกต้อง ตามธรรมชาติ แต่พอมันกลายมาเป็นปรัชญาเนี่ยมันเป็นความคิดเป็นจินตนาการใครคิดไปยังไงก็ได้ มันก็เลยทำให้เกิดความ สับสนวุ่นวายมาก ทุกศาสนาจึง มีคำสอนที่ ถอยห่างออกไปจากคำสอนดั้งเดิมแท้จริงเป็นอย่างมากในปัจจุบัน อย่างศาสนาพุทธ ก็กลายเป็นเรื่อง ผีสางนางไม้กลายเป็นเรื่องโชคชะตากลายเป็นเรื่อง นรกสวรรค์ อะไรไปกลายเป็น อะไรที่ไกลออกไปจากคำสอนดั้งเดิมศาสนาคริสต์ก็คล้ายๆกัน ศาสนาอิสลามก็คล้ายๆกัน ตอนนี้ มันมีคำสอนที่เป็นเปลือกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นห่อหุ้มแก่นของศาสนาไว้จนคนเข้าไปไม่ถึง ถ้าพระพุทธเจ้ากลับมาเกิดวันนี้ พระพุทธเจ้าก็จะงงว่า อะไรเนี่ย เดินเข้าไปในวัดพระพุทธเจ้าจะงงมากเลยว่าอะไรเนี่ย มันคืออะไร ทำไมมีพิธีกรรมเต็มไปหมดทำไมมีแต่สิ่งก่อสร้างเต็มไปหมดเลย ทำไมมีแต่การกราบไหว้บูชา เพื่ออ้อนวอนขอสิ่งต่างๆ ถ้าพระเยซูกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งพระเยซูก็จะงงเหมือนกันว่า นี่คือศาสนาอะไร แม้แต่อิสลามก็ไม่ได้ต่างกัน ต่างคนต่างตีความแตกต่างกันไป การที่คนเอาศาสนามาใช้น้อยลงน้อยลงทำให้เกิดความเพี้ยน ในทุกๆศาสนาในปัจจุบัน จนทำให้คนรุ่นใหม่ เริ่มปฏิเสธ ที่จะนับถือศาสนามากขึ้นมากขึ้น เพราะว่ามันไม่น่าสนใจ มัน น่าเบื่อ เป็นความเชื่อที่งมงาย คร่ำครึ อะไรทำนองนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้น การปล่อยให้เด็ก ได้ ทดลองได้ใช้ได้เรียนรู้ จาก ประสบการณ์ของเขาเอง แล้วให้เขาเลือก ที่จะนับถือศาสนาอะไรเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่จะทำให้ศาสนากลายเป็นศาสนาจริงๆสำหรับคนคนนั้น ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นแค่ศาสนาในบัตรประชาชน ที่เราเป็นอย่างทุกวันนี้ หลายๆคนก็บอกว่าเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นมุสลิม แต่ก็ไม่มีใครเข้าใจจริงๆเลยว่า ศาสดาหรือคำสอนของศาสนาตัวเองนั้นสอนอะไรบ้าง นี่คือ สิ่งที่ผมเห็นว่า มันไม่มีความจำเป็น ต้องสอนลูก ให้นับถือศาสนาอะไร แต่เราควรจะเปิดโอกาสให้ลูกได้ทดลองได้ใช้ ศาสนาหรือคำสอนของศาสนาแก้ปัญหาของตัวเองดูซิว่าอะไรมันใช้ได้ใช้อันนั้น เมื่อเรา นำคำสอนของแต่ละศาสนามาใช้ในชีวิตจริง คำว่าศาสนาก็จะหายไป เพราะทุกศาสนาสอนอันเดียวกัน ถ้าเราไม่ใช้เราก็จะเห็นศาสนาต่างกันถ้าเราใช้เราก็จะเห็นเหมือนกัน ฉะนั้นการส่งเสริมให้ลูก ได้ใช้ จึงจำเป็นกว่าการส่งเสริมให้ลูก เชื่อโดยไม่ได้ใช้